สวัสดีครับทุกคนนะครับในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอสอนเกี่ยวกับวิธีการรีรูทผมตุ๊กตานั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าการรีรูทเนี่ยคือการเพิ่มความหนาให้กับผมหรือว่าเป็นการเปลี่ยนผมใหม่ให้กับตุ๊กตานะครับซึ่งข้อสำคัญเลยในการรีรูทผมเนี่ยจะต้องมีผมหรือว่ามีไหมนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไหมในโลกนี้เนี่ยมันมีหลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นไหมซาลอนหรือว่าเป็นไหมธรรมดาหรือว่าเป็นไหมรีรูทนะครับซึ่งทางร้านเราเนี่ยก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามีจัดจำหน่ายสีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าน้องได้ตุ๊กตามาตัวหนึ่งเนี่ยแล้วผมมันเกิดล้านอยู่กลางหัวหรือว่าสีผมมันไม่สวยเนี่ยขั้นแรกเลยเราจะต้องนะครับ เอาหัวตุ๊กตามาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการใช้กรรไกรนะครับตัดผมออกให้หมดเลยหลังจากใช้กรรไกรตัดผมออกให้หมดเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณในคอเนี่ยเห็นไหมเอ่ยในคอเนี่ยให้เราใช้แหนบนะครับดึงก้านผมจากข้างในออกมาแล้วหัวมันจะล้าน นะครับทั้งหมดเลยเพื่ออะไรเพราะว่าเวลาที่เราเอาผมใหม่ทดแทนเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะได้ ง่ายขึ้นแล้วก็จะได้มีความสวยงามขึ้นนั่นเองนะครับซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็น Tiana เป็น Animator Mini นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเขาเป็นสีดำนะแล้วผมมันไม่ค่อยสวยพี่ก็เลยเอาออก แล้วก็ตอนนี้รีรูทมาได้ครึ่งทางและใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใช้เป็นไหม รีรูทนะครับสีชมพูนั่นเองนะครับนี่สีชมพู นั่นเองนี่สีนี้นะครับซึ่งตอนแรกมันจะเป็นกออย่างเงี้ยอันนี้คือยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับจะเป็นกออย่างนี้นะอ่ะ เริ่มต้นเลยหลังจากที่เราเตรียมผมของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับให้เราทำการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ผ้าซับ หัวที่ตอนแรกล้านเนี่ยให้แห้งสนิทเลยนะครับแล้วก็ข้อระวังอีกหนึ่งข้อเลยก็คือระวังอย่าไปโดน เมคอัพเขาเด็ดขาดไม่งั้นเดี๋ยวหลุดหายนะครับหลังจากนั้นให้เตรียมเข็ม อันนี้คือเข็มเป็นเข็ม น่าจะเป็นเข็มเย็บผ้าขนาดใหญ่เลยอ่ะคืออันนี้ซื้อมา จากร้าน นี่นะครับเห็นไหมเลย ซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนแล้วก็บอกว่าขอเข็มที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตอนแรกเขาเอาเข็มเย็บกระสอบมาให้แต่ไม่ได้ไงเพราะว่ามันอ่อนเกินไปถ้าเข็มอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแล้วก็บริเวณเนี่ยตรงเนี้ยเวลาที่เราเอาผมสอดเข้าไปเนี่ยจะสอดง่ายนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือเจล นะครับหรือว่าเป็นแว็กนะครับ เพื่ออะไรเพราะว่าเวลาที่สมมุติว่าเราเตรียมช่อผมไว้แล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรมาดึง ให้มันแข็งหรือว่าให้มันเป็นเส้นๆเนี่ยมันก็จะกระจายกันแล้วก็มันก็จะฟุ้งเวลาที่เราเก็บมันก็จะยากนั่นเองนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเวลาที่เราได้ผมมามัดแล้วเนี่ยให้เราทำการคลี่ออกนะครับคลี่ผมออก เป็นเส้นๆนะอันนี้คือ พี่คลี่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พี่ก็ตัดออกมา ช่อหนึ่งนะครับเป็นช่อใหญ่นะหลังจากนั้นเนี่ยน้องเห็นไหมเอ่ยมันจะมี เนี่ยบริเวณมันจะมีรูผมในแต่ละอันเนี่ยให้เราจับรูผมมา1รูก็คือ1ช่อเล็ก นะครับหลังจากนั้นเนี่ยใช้กรรไกรตัดก่อนนะครับหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเนี่ยให้เรา จิ้มเอามือเอานิ้วเนี่ยจิ้มไปที่แว็กนิดนึงแล้วเราก็ทำการลูบลงมาเพื่ออะไร เพื่อที่บอกไปแล้วว่าเวลาที่เราตัดออกมาเนี่ยมันจะไม่กระจายนะครับแล้วเวลาที่เราจะเอามารีรูทเนี่ยมันจะง่ายนะครับหลังจากนั้นพอเราลูบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแข็งประมาณนี้นะครับ อันนี้คือลูบไว้นานแล้วนะ ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ นะครับอันนี้ดีกว่าอันนี้แข็งกว่านี่ให้เราทำการขมวดปมด้านบน นิดนึงไม่ต้องเสียดายผมด้านบนนะครับขมวดปมนิดนึงด้านบนนะครับเพื่ออะไรเวลาที่เราต้องการที่จะ รีรูทนะครับเราจะทำการ สอดไปอย่างนี้ ให้เราเอาบริเวณด้านขมวดปมเนี่ย ไว้ด้านล่างแล้วให้เอา บริเวณ ปลายเนี่ยขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับถ้ามันยังฟุ้งๆอยู่ให้เราใช้ เจลเนี่ยแตะนิดนึงหรือถ้าใครไม่มีเจลเนี่ยใช้เป็นน้ำก็ได้นะครับน้ำเปล่าเลยนะครับนี่ ให้มันเป็นเส้นเดียวกันแล้วเราก็ใช้กรรไกรนะครับ กรรไกรตัด เพื่อที่เวลาที่เราสนเข็มเนี่ยมันจะสนง่ายนะครับ สนเข้ามาในเข็มเลย นะ พอสนเข้ามาในเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรา เอาบริเวณแหลมๆเนี่ยสอดเข้าไปที่คอของ หัวที่เราจะรีรูทเสร็จแล้วเนี่ยให้เรา กะดีๆว่าเราจะแทงขึ้นมาตรงไหนนะครับ เราอาจจะแรนดอมก็ได้หรือว่าเราอาจจะใช้เป็นรูเดิมก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ความถนัดสมมติว่าพี่ใช้เป็นรูนี้เราก็ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมานะครับ ถ้าใครแรงน้อยแนะนำว่าให้ใช้เป็นครีมปากจระเข้นะครับมันจะทำให้ทุ่นแรงเราขึ้นเราก็ดึงขึ้นมาเลยอย่างนี้ พอดึงขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ดึงผมขึ้นมา แค่นี้มันก็จะอยู่ทนอยู่นานกับเราแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า ปมตอนแรกเนี่ยที่เราขมวดเอาไว้เนี่ยมันอยู่ในคอของตุ๊กตาเรียบร้อยแล้วไงครับแค่นี้เราก็ได้ละ นี่เป็นเทคนิคแรกนะครับในการ รีรูทแบบรวดเร็วนั่นเองก็คือเราสามารถที่จะทำปมผมอย่างเงี้ยครับทำทิ้งเอาไว้เยอะๆได้เลยทำทิ้งเอาไว้เยอะๆแล้วพอทำได้สักประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็มานั่ง สอดแล้วก็ร้อยทีละร้อยทีละมันจะทำให้เสร็จเร็วขึ้นหรือถ้าใครไม่ชอบวิธีนี้มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ ให้เราทำการ จับช่อผมขึ้นมาเหมือนเดิม เปรียบเลยแล้วเราก็ไม่ต้องขมวดปมนะครับไม่ต้องขมวดปมด้านบนนะ แต่ว่าให้ลูบ เจล ให้มันแข็งๆเอาไว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ เอาผม มาสนกับด้าย ไม่ใช่สิผมเอามาสนกับเข็มพูดผิด ขออภัย นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการ เวลาสมมุติว่าเวลาที่เราไม่ขมวดปมเนี่ยเราจะต้องแทงขึ้นจาก บริเวณด้านหน้าไม่ใช่ด้านในคอนะครับต้องแทงจากด้านหน้าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขมวดปมนั่นเอง สมมุติว่ากะตรงนี้เราแทงเข้าไป นะครับ แล้วเวลาที่เราทำอย่างเงี้ยให้เราจับ ส่วนผมที่มัน แหลมๆเนี่ย หนีบไว้แล้วก็ดึงเข้าไป เวลาดึงเข้าไปเนี่ยให้ดึงด้าน ที่เป็นส่วนที่ ถูกตัดอย่างเงี้ยครับ ให้มันอยู่ในคอนะส่วนด้านเนี้ยก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่อย่าให้มันไปพร้อมกันนะหลังจากนั้นน่ะให้เราทำการขมวดปม เป็นเงื่อนตายเลยก็ได้ขมวดปมตัวนี้ นะครับ ขมวดปมจะเป็นปมอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ สัก2รอบเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาที่มันอยู่ในคอเนี่ยมันจะได้ รั้งเอาไว้นั่นเองเนี่ยแล้วก็ดึงขึ้นมาแค่นี้ก็เสร็จแล้วนี่เป็นวิธีที่2นะครับวิธีสำหรับคนที่ต้องการความประณีตนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถที่จะเล็งจากด้านบนได้นะครับเราก็สามารถรู้จังหวะได้ว่าเราจะทิ่มลงตรงไหนนั่นเองนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ หัวบาร์บี้แบบใหม่ที่เราสามารถจินตนาการเองได้ว่าจะต้องใช้สีอะไรแล้วก็เราจะเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการที่จะกดให้ผมมันเด้งลงน้อยลงอย่างเงี้ยก็ให้เราเอาไปทำการสปานั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่ต้องการผมรีรูทนะครับทางร้านเราเนี่ยมีจัดจำหน่ายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้ามีน้อยแล้วนะ ตอนนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดไม่กี่สีเองนะครับเดี๋ยวให้ดูกันก่อนต้องบอกราคาก่อนนะครับว่าผมเนี่ยตอนนี้ราคากำละ150 บาทนะครับสำหรับบาร์บี้1หัวเนี่ย ใช้ผมประมาณ3กรัมนะครับในการรีรูทผม3กรัมในที่นี้หมายถึงผมจะหนาขึ้นแล้วก็ผมจะเต็มหัวนะครับแต่ถ้าใครที่มีงบน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ประมาณ2กรัมก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่แต่มันก็จะ พอดีพอดีหัวนะครับ อันนี้จะเป็นผมสีชมพูนะครับที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้อันนี้เป็นผมสีชมพูจะเป็นชมพูอ่อนอันนี้จะเป็นลักษณะของชมพูอ่อนนะครับผมยาวบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมค่อนข้างยาวถ้าน้องคนไหนเนี่ย นะครับมีงบประมาณน้อยเข้าไปอีกเนี่ยสามารถที่จะตัดแบ่งครึ่งนะครับแล้วก็เอาด้านล่างเนี่ยมารีรูทใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับนี่ผมสีชมพูอ่อนนะ150 บาทนะครับต่อ1กรัมกรัมค่อนข้างใหญ่นะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นออกสีนมๆนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นสีชมพู เปล่งประกายออกขาวๆมันต่างกันนะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะครับ แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสีบอลทอง นะครับ มีอยู่เท่านี้เท่านั้นนะครับ มีแค่นี้เท่านั้นนะ ราคากำละ 150 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนเข็มไปหาซื้อเอาตามร้านเครื่องเขียนนะครับ บอกเขาว่าเป็น เข็มขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ แต่น้องต้องดูด้วยนะว่าเข็มตัวนี้จะต้องค่อนข้างแข็ง ไม่งั้นเนี่ยมันจะทิ่มไม่ลงนะครับ สนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก แล้วก็ทาง ID Line @uxn7330u หรือว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับการรีรูทผม หรือว่าสงสัยปัญหาในด้านใดนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ